อัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ มาพูดกันถึงความปังในฝั่ง Spotify กันก่อนเลย ตอนนี้เพลงเกิดใหม่นะครับ Born Again ของลิซ่า โดจาแคทแล้วก็เร มียอดสตรีมทะลุ 280 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านั้น เพิ่งจะทะลุ 250 ล้านมา ตอนนี้ทะลุไปที่ 280 ล้านแล้ว ถือว่าเป็นเพลงในอันดับที่ 4 เลยจากอัลบั้ม Alter Ego และเป็นเพลงอันดับที่ 7 จากผลงานทั้งหมดของลิซ่านะครับ ที่สามารถสร้างยอดสตรีมทะลุ 280 ล้านไปได้ ไหนใครที่ชอบ Born Again คอมเมนต์อวยกันได้นะครับ วันนี้ฟังไปแล้วกี่รอบ ฟังแล้วสตรีมแล้วก็ยังฟังแล้วก็สตรีมกันต่อไปนะครับทุกคน 280 ล้านมาแล้ว 300 อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ย้ายมาในฝั่งของ YouTube กันดีกว่า ตอนนี้มีคนเขาออกมาพูดกันว่าถ้าหากเรา search ชื่อของลิซ่าในช่องค้นหาปุ๊บ หน้าโปรไฟล์ของ We Are LLOUD ช่องของลิซ่าก็จะขึ้นมา แล้วมีชื่อของลิซ่าอยู่ตรงนั้นเลย ซึ่งเขาบอกว่ามันโอเคเลยนะสำหรับคนที่ search หาชื่อลิซ่าแล้วก็จะเจอช่อง Official ของน้องเลย แต่ว่าถ้าหากมีการ search ว่า LLOUD Official ก็จะขึ้น Account ของลิซ่าช่องของลิซ่าเหมือนกัน คล้ายๆกับว่าถ้าหากจะ search หาชื่อลิซ่า search หาเอเจนซี่ของลิซ่ามันก็จะขึ้นมาหน้าโปรไฟล์นี้โดยเฉพาะทำให้เรานั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปเจอช่องปลอมเอ่ยช่องผีต่างๆ นานา เจอช่องจริงแน่นอน มันก็จะสร้างความ Impact สร้าง Engage สร้างการเข้าถึงให้ได้มากกว่าเดิม เพราะว่าชื่อลิซ่านั้นมีเครดิตที่คนทั้งโลกนั้นจดจำอยู่แล้วว่าลิซ่า LISA คือลิซ่าลลิสามโนบาล คนที่เป็นเจ้าของเอเจนซี่อย่าง LLOUD Official นั่นเอง ใครยังไม่ได้ไปกด sub รีบไปกด sub เอาไว้เลยนะครับ เพราะว่านี่คืออีกหนึ่ง Account ที่มีผลงานระดับคุณภาพระดับ global เอามาเสิร์ฟเหล่าแฟนคลับตลอดเวลา คลิปนี้อัปเดตความปังเล็กๆสั้นๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ